ในยุคโลกาภิวัตน์นี้ เราควรหันมารักตัวเองบ้าง ให้รางวัลชีวิตกับตัวเองบ้าง ด้วยการเรียนสมาธิ ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพ การแสวงหาความสุขสบายให้กับตนเอง ให้พ้นจากเครื่องพันธนาการ พ้นจากชีวิตที่เต็มไปด้วย ความครุ่นคิด ยุ่งเหยิง วุ่นวาย และกิเลสต่างๆ ท่านทั้งหลายสมาธิเป็นข้อความอันสำคัญ เป็นบุญกุศลอันสูงสุดแห่งชีวิต ที่พุทธศาสนิกชนควรปฏิบัติเป็นอย่างยิ่ง เรารับประทานอาหารเพื่อบำรุงร่างกาย เราทำสมาธิเพื่อบำรุงจิตใจ การทำสมาธิเพื่อสะสมพลังจิต เพื่อผลิตกำลังใจ สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา 146 วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้าเรียนหลักสูตรครูสมาธิ รุ่นที่ 49 เอกูนปญฺญาสโม ญาณวชิโรดม ญาณคือความรู้อันสูงสุด ประดุจวชิระ สมาธิอย่างง่ายได้ผลไว มาเรียนสมาธิด้วยกันนะคะ หลักสูตรครูสมาธิ สถาบันพลังจิตตานุภาพ โดยท่านเจ้าประคุณ สมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังสิรินทโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ ท่านเน้นการสอน การฝึก การทำสมาธิ อย่างถูกวิธี ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ เป็นมัชฌิมาปฏิปทา คือการปฏิบัติแต่พอดี มีหลักการเห็นผลชัดเจน เป็นสัมมาสมาธิ ได้ประโยชน์เต็มที่ กว่า 95% ของผู้ที่เรียนจบหลักสูตร ครูสมาธิ ยืนยันว่า มีความสุขมากขึ้น นอนหลับง่าย มีความเครียดน้อยลง ควบคุมอารมณ์ได้ดี ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีสมองปัญญาดี เป็นการปฏิบัติการทำสมาธิที่เหมาะสมกับชีวิตของบุคคลทั่วไป ทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพ ใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ ทำงานได้ อยู่กับครอบครัวได้ เข้าสังคมได้ และยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ท่านที่สนใจการทำสมาธิ ติดต่อสอบถามรายละเอียด หลักสูตรครูสมาธิ รุ่นที่ 49 เอกูนปญฺญาสโม ญาณวชิโรดม ญาณคือความรู้อันสูงสุด ประดุจวชิระ หรือสมัครเรียนได้ที่สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา 146 วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย หมายเลขโทรศัพท์ 081-769-5457 หรือหมายเลขโทรศัพท์ 082-300-9019 สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา 146 วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจการทำสมาธิทุกท่าน ร่วมพิธีปฐมนิเทศ นักศึกษาครูสมาธิ รุ่นที่ 49 เอกูนปญฺญาสโม ญาณวชิโรดม ญาณคือความรู้อันสูงสุด ประดุจวชิระ ในวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา 146 วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ยินดีต้อนรับทุกท่านมาเรียนหลักสูตรครูสมาธิด้วยกันนะคะ สถานที่เรียนสะอาดสะดวก ครบครัน มีเครื่องปรับอากาศอย่างดี เรียนฟรี มีอาหารกลางวันฟรี เปิดเรียนวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ท่านทั้งหลาย บุญ วาสนา บารมี สร้างได้ไม่ยาก ด้วยบุญสำเร็จจากการทำสมาธิ ได้ทำสมาธิเปรียบเหมือนได้สะสมเงิน ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังสิรินทโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ